นี่พี่น้องครับผม โอ้พี่น้องขึ้นแล้วครับผมเอา โอ้ยขึ้นแล้วครับผมนี่แบบนี้ครับ โอ้ยขึ้นครับผมนี่ก็คือเห็ดที่ผมเก็บมาครับเด้อ สวัสดีครับผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยครับผมมื้อนี้ผมก็จะพา พี่ๆน้องๆอ้ายๆนะครับไปเบิ่งหม่อง เห็ดปวกขึ้นที่ผมเคยมาเบิ่งนั่นแหละพี่น้องว่าผมมาเบิ่งตลอดครับผมว่าจะขึ้นบ่ช่วงนี้ก็ถึงเวลามาทางมา7 มื้อเพื่อมันขึ้นครับผม ช่วงนี้ชาวบ้านก็ไปหาหลายเพราะเขาจะหามาขายเนาะแบบเห็ดแบบถอดเห็ดถอดนะหรือเห็ดโคนนมสาวนั่นแหละมันมีหลายชื่อเห็ดอันนี้พี่น้องเห็ดขาวๆนั่นแหละไปเบิ่งนำกันเพื่อมันขึ้นครับผมไป นี่ครับผมอุ้ยขึ้นครับผม พี่น้องมันขึ้นครับผมว่ามันขึ้นครับผม อุ้ย นี่ครับผมมันขึ้นครับผม ปาดปาดพี่น้องพี่น้อง โอ้ยพี่น้องขึ้นครับผมโอ้ยโอ้ยพี่น้อง พี่น้องบ่ได้มา7 มื้อนี่ลักษณะนี้พี่น้อง ถ้าเราบ่เก็บมีคนมาเก็บได้ครับผมนี่ นี่ครับผม โอ้ยพี่น้องก็มาขึ้นครับผม นี่ครับผมมันขึ้นครับผมนี่ อันนี้ถ้าเราบ่เก็บมีคนมาเก็บเลยเนี่ยเสร็จเขาเลยพี่น้องเด้ ป้าพี่น้องพี่เนี่ยเป็นปืนเลยพี่น้องโอ้งามขนาดพี่น้อง นี่พี่น้องครับผม โอ้พี่น้องขึ้นแล้วครับผมเอา พุ่นเป็นแถวแล้วครับผมโอ้พุ่นเนี่ยพี่น้อง พี่น้องเห็นดินพี่น้องเห็นดินแดงๆบ่นี่ดินแดงๆมันขึ้นนี่บ่มันขึ้นพุ่น ป้าพี่น้องหลายเด้อนี่พี่น้อง ให้พี่น้องเห็นดีๆวะพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง พี่น้อง <laughs> เอาจะได้ดีครับ อันนี้ผมว่าถ้าผมบ่เก็บนี่มีคนมาเก็บเลยครับผมเนี่ยเห็นอันนี้เพราะว่าเขาเก็บขายนี่กำลังเก็บเนี่ยกำลังได้ราคาเลยขนาดนี้ครับผม เพราะว่าปีที่แล้วไม่มีคนมาเก็บมองนี้นะผมไม่มาเบิ่งแต่ว่าผมบ่ทันเขานะ พอมาเห็นในห้อยเขาเก็บปีนี้ผมมาพ้อพอดีมันขึ้นนะ แต่ว่ามันคันง่ายกว่านี้มันสิงามครับผม โอเคผมเอาดีน้องเก็บแล้วครับพี่น้องผมบ่ไหวแล้วถ้ามันใหญ่กว่านี้มันสิงามพี่น้องมันจะเป็นซ้ำไข่ไก่ขาวๆซ้ำ ให้มันใหญ่ซ้ำไข่ไก่มันกำลังงาม ให้มันจุ่มกว่านี้อีกมื้อเนี่ยพอดีนะกำลังงามแต่ว่ามื้ออื่นบ่น่ารอดแล้วครับผมคิดว่า โอเคครับผมเบิ่งอีกนะพี่น้องหลายขนาดเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนี้มันขึ้นเป็นนี้ครับผม นี่ เป็นนี้ครับผม นี่ พี่น้อง พูดนะเป็นแถวนะเป็นบ่พี่น้องเบิ่งนะ เป็นแถวพูดนะเป็นปืนแล้วพูดนี่ซ้ายมีขวาก็มีครับผมนี่ พวกขึ้นออกไปพูดพี่น้องนี่ นี่มองปลูกแดงๆก็ขึ้นใต้ต้นไม้ใหญ่พวกนี้นี่ครับผมนี่ พูดนี่พูดข้างหลังก็มีครับผมนี่พูดนี่ข้างหลังก็มีครับผมพูดนี่ นี่ อันนี้ถือว่าหน่อยเป็นอู้พี่น้องนี่แม่นเมื่อข้างหลังผมนี่พี่น้องอู้ พี่น้องหอดปูนพี่น้องออกมาทางปูนครับผม ข้างหลังต้นไม้ใหญ่ก็มีอู้หอดปูนเลยครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาละวะบัดนี้พี่น้อง อันนี้ข้างหลังนะครับเด้อ อันนี้ข้างหลังครับผมที่ผมนี่บ่มันขึ้นครับผมนี่ นี่ครับผม นี่เป็นแถวแล้วผมเนี่ย ผมเนี่ยบ่มันขึ้นไปพอดผมข้างบนที่วางข้างบนมา ผมเนี่ยขาวๆบอกพี่น้องผมเต็มเลยผมเนี่ย นี่มาฝั่งนี้ครับผมปุ๊หอดปุ๊เลยครับผม เป็นเครื่องวงกลมมาเลย อันนี้ มอง พี่น้อง นี่ครับผม ผมถอนให้เบิ้ลครับเด้อ นี่ครับผม นี่ อุ้ยขึ้นแล้วครับผม อุ้ยแตก นี่ครับผมขึ้นแบบนี้แล้วขึ้นมาแล้ว นี่ครับผม อุ้ย อุ้ย อุ้ยขาดครับผม โอ้ขาดครับผม โอ้ยขาด ผมดึง อันนี้ถ้าเกิดมันอยู่ห่างจากจอมปลวกมันดึงง่ายเนี่ยพี่น้อง ทำอยู่แต่ดินแดงๆมันดึงยากครับผมนี่มันยาวสิครับผมนี่ไหม นี่ อุ้ยแตกครับผม นี่ครับขึ้นมาแล้วครับผมอยู่แล้ว นี่ สมังมันนี่มันจะติดแต่ก็มันทำให้หักครับผมมันนี่มันแข็งครับผมเนี่ยมองที่อยู่บางเจ้าบกมันแข็งมันทำให้ติดแล้วมันขาด นะ บ่ขึ้นเลยครับผม โอ้ยแต่ซ้ำนี่พี่น้องขาดมันเลย เนี่ยนี่ก็บ่ขึ้นนี่ก็บ่ขึ้น นี่ครับผมดึงซีนะครับเด้อ โอ้ยขาดครับผม โอ้ยพี่น้อง นี่ครับผมแบบนี้ อุ้ย อุ้ยพี่น้องนี่คือแบบนี้ โอ้ย โอ้ อันนี้ครับผม อุ้ยพี่น้อง อุ้ย เฮ้ยขาดครับผม โอ้ นี่ครับผม เฮ้ย อุ้ย โอ้ โอ้เนียนขนาดครับผมเนียนขนาดเลย นี่บ่ได้ซ้ำ โอ้ย พี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย อุ้ยนี่ครับผมยาวๆสิอยู่นี่ ครับผม โอ้นี่ครับผม อุ้ย อุ้ย เอ้าพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเป็นแบบนี้ครับผม เรื่องมันต้องเป็นแบบนี้ นั่น เฮ้ย ครับผม โอ้เสียดายครับผม นี่ อ๋อ <laughs> ได้แค่นี้ครับผม ขาดหมดเลย นี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่น้อง นี่บุกขึ้นได้แค่นี้ครับผม โอ้ย นั่น <laughs> พี่น้อง ได้แค่นี้เนี่ย โอ้ยพี่น้องนี่ พี่น้องไหมเบิด นี่อันนี้ง่ายพี่น้อง เพราะว่ามาอยู่ห่างจากอันที่แล้วก็ดินแดงๆพี่น้องอุ้ยขาด <laughs> คุยบ่ได้เลย แต่สองอันพี่น้อง อุ้ย บ่ได้เด้อครับผมเนี่ย นั่น <laughs> อุ้ย อุ้ย แต่มันครับผมนี่ง่ายครับผม นี่ อันนี้ง่าย นี่ครับผม พี่น้อง อุ้ย อุ้ยขึ้นแล้วครับผมนี่แบบนี้ครับผม มันจะขาดอยู่มองนี้เนาะติดอยู่มองโคนมัน อู้เสียดายครับผม อุ้ย อู้ <laughs> นี่ทำแบบนี้แม่พี่น้องนี่ นั่น โอ้ โอ้ อุ้ยพี่น้องได้อันนึงอ่ะ <laughs> อุ้ยพี่น้อง อุ้ยขาดครึ่งนี่ นี่ อุ้ยอันนี้หางแน่ก็ดึงง่ายแน่ โอ้อันนี้เงาขนาดครับผม <laughs> พี่น้องขึ้นปะครับ โอ้ยขึ้นครับผม นี่ครับผม โอ้ยขึ้น อุ้ย อุ้ยพี่น้องรุ่นที่ว่าสั่นขาสั่นเลยไหมรุ่นที่ขาสั่นครับผม <laughs> เฮ้ยพี่น้อง โถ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  ครับผมครับผม อุ้ย เอาละละบัดนี้เอาพี่น้อง อุ้ย อ๋อ ครับผมโอ้ย โอ้อันนี้ไงครับผมอวบๆขนาดเลย โอ้ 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 โอ้ยนี่ครับผมนี่ดอกนึงครับผม โอ้ขาด มันขาดย้อนมองนี้ครับผมมันขาดย้อนมองนี้มองนี้มันแข็งครับผมเวลามาดึงขึ้นมันติดหูบ่มันทำให้ตัวนี้ขาด เอาตัวนี้มันแข็งขนาดนี้ตัวนี้เนี่ย เวลากินตัดที่มองนี่บ่เสียบได้ครับผมมองนี้มองเนี่ยมันแข็งๆเลยมันบ่เสียบแล้วตัดที่มองนี้มันแข็งนี่บ่นี่ นะมันแข็งครับผมเนี่ย ครับผมมาลุ้นมองนี้นำกันครับเด้อ มาลุ้นนำกันครับผม อุ้ยขึ้นครับผมอวบขนาดเลย อันนี้มันอยู่ห่างจากดินแดงถ้าอยู่ใกล้ดินแดงมันดึงบ่ขึ้นมันปบปวมอยู่นี่ครับผม โอ้ยหาจะคุยแล้วบ่ขึ้นซ้ำ <laughs> นี่ครับผม นี่ครับผม นี่โอ้ยสุดยอดครับผม นี่มองนี่ขึ้นมองปวกแล้วครับผมนี่เดี๋ยว ขึ้นตรงกลางปวกครับผมนี่ ของแท้ด้วยนี่ เห็ดปวกมาเอิญตามซื้อปวกครับผมโอ้ขึ้นครับผมโอ้ย นี่ โอ้ยขึ้นครับผมขึ้นได้ไงวะ โอ้ยขึ้นเสียดายตัวนี้โอ้ใช่ขึ้นโอ้แตกครับผม อุ้ยนี่พี่น้อง นี่ครับผม นี่ นี่ครับผม นี่อุ้ยครับผมนี่ ว้าพี่น้องงามขนาดครับผม ปานดอกไม้นะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ ขาเงาขนาดครับผม นี่ โอ้ยผมโอ้เป็นไงนะครับผมดูดิ พี่น้องบนได้ไงขนาดนี้มันอยู่ห่าง ค่อยๆครับผมโอ้ย รุ่นจนใจขาดพี่น้องสั่นว่าสั่นขาสั่นเลยรุ่น <laughs> คนรุ่นขาสั่น เอ้ยพี่น้องมาแล้วนี่ อุ้ยพี่น้องงามขนาดเลยบุญเนี่ย นี่มันอยู่ถ้ามันอยู่ห่างปวกมันจะไงครับผมขามันไงมันอวบ ถ้าปล่อยไว้นี่ถ้าปล่อยไว้ให้มันใหญ่กว่านี้มันซ้ำไข่ไก่พี่น้องตัวแบบนี้นะ แล้วก็ผมบ่กล้าเอาไว้แต่ต้องมีคนมาเก็บอยู่แล้วแหละถ้าผมเอาไว้บ่ได้เหลือได้บ่เห็นได้ในมาเมื่อลังนี่พี่น้อง เนี่ย โอ้ยพี่น้องผมใหญ่แล้วพี่นะทำใหญ่สีน้องคักพี่น้อง โอ้พี่นี่ไงขนาดครับผมพี่ โอ้โห โอ้ยพี่น้องนี่เป็นแบบนี้ครับผมโอ้ยนี่ พี่น้องเป็นนี่ครับผม ป๊าบ นี่ครับผม หลายขนาด ป๊าบ โอเคครับผม อันนี้ก็คือเห็ดที่ผมเก็บมาครับเด้อ นะครับแบบนี้เป็นแบบนี้ครับผมแล้วก็ อันนี้อันขาดครับผม อันขาดใส่ถุงอันนี้ก็ผมก็เอากระตามาอยู่ครับแต่ใส่กระตาบ่ได้หรอกครับมันโชว์เห็นอันนี้มันแซ่บคนเขาเห็นไงพี่น้องเดี๋ยวใส่ถุงไปที่ใส่ถุงไปแล้วก็ใส่ใต้เบาะรถใส่กระเป๋าไปพี่น้อง ที่ใส่ถุงไปครับเด้อนี่กับมันครับมือ EP นี่กับมัน ผมก็มาเก็บนี่ครับมองนี้ลักษณะนี้ครับเด้อมองปวกแดงๆที่เขาว่าเนี่ยครับเป็นปวกแดงๆปวกแดงปวกอันนี้เป็นปวกแดงมันโชว์โตพี่น้องมันจะขึ้นสินะครับปวกขาวมันเห็ดโคนบ้านคอยเห็ดโคนแบบนั้นที่ผมเก็บเป็นกลุ่มๆเป็นโพรงครับผม มันคนละอย่างกันเด้อครับผม อ๋อเห็ดคนละอย่างเนาะอันนี้เห็ดปวกอันนี้สีดำๆพี่น้องเห็นบ่เนี่ย นี่ครับผม งามครับผม EP นี้ อุ้ยสะอ่อนคักครับผม มันครับผม EP นี้ก็มันคือเก่า ถ้าผมบอกเก็บเสร็จเขาเด้อพี่น้องนี่เสร็จเขานี่ ประมาณ3 กิโล4 กิโลได้อยู่พี่น้องนี่ โอเคครับผม เกิดถ้ามันจุ่มๆมันจะงามไปน้องเอาไว้อีกมือหนึ่งสองมืออันนี้มันจะจุ่มเพราะว่ามันเริ่มใหญ่พอไปหน่อยให้มันซ้ำไข่ไก่มันสิงามครับผมเห็นได้เนี่ยแต่ว่าถ้าผมเอาไว้เนี่ยคนขึ้นสิมาเก็บเพราะว่ามันอยู่ที่ถนนคนเห็นหลายพี่น้องในหมอนี่ ก็เลยเก็บก่อนชิ่งเก็บก่อนครับผมมาก่อนเก็บก่อนครับผม โอเคครับผม จังใดก็ขอบคุณหลายครับที่เข้ามาชมนะครับให้กำลังใจและ Subscribe ให้ขอบคุณหลายด้วยครับเด้อ แล้วก็เมื่อนี้ผมก็ได้มาเก็บเห็ดปลวกครับพี่น้องเอิญแต่นี่เอิญเห็ดปลวกนะครับเนาะบนดอยนะครับบ้านผมเนี่ย มันจะเป็นทรงนี้ครับตอนประทันบานนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ตอนประทันบานนะครับเนาะ และ EP นี้ผมก็มาเบิ้งหลายรอบแล้วพี่น้องเบิ้งจนเมื่อยแล้วจนท้อแต่ว่าอยู่ๆมันก็ขึ้นมาพี่น้องเกือบบ่ได้เก็บเพราะว่า คนก็อาจจะเห็นหลายอยู่แต่ว่าถ้าขึ้นไม่เห็นเนี่ยเขาเก็บได้พี่น้องบ่เหลือเลย ใจจริงผมอยากได้มันง่ายๆพี่น้องซ้ำไข่ไก่นะมันจะงามอันนี้ก็ บ่กล้าเอาไว้พี่น้องถ้าเอาไว้มันย่านเสียอยู่พี่น้องจะได้ขอบคุณครับที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะครับเนาะ FC ใหม่และ FC เก่าครับผมและขอบคุณอะไรที่มา Subscribe ให้ครับผมขอบคุณอะไรครับผมแล้วก็จะได้ก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเนาะว่าสิมานแบบนี้บอกครับพยายามที่ไปหาเห็ดแบบนี้ให้ได้ครับผม จะได้ก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเนาะ สวัสดีครับผม มันเลอะบนนี่พี่น้องอุ้ยมันเลอะเกะกะ ครับผม ครับผม